นึกว่าลงมาทุกคนแล้ว
โอ้ยเหี้ย อดเอ็ดไอ้เหี้ยเอ้ย
Chicken wings, chicken wings, that's how you know me. Let me top this now empty. Now that chicken ain't tasty.
ฉันขอให้เธอได้จำเอาไว้
เอาลูกปิ้งไปแย่ปัดลม ทำไมอ่ะ รอดไง
มาแล้ว
เปลี่ยนชื่อเล่นไปกัน มาไหน
เหี้ยเจ็บชิบหาย โอ้ยโดนยิงจากข้างหลัง
เฮ้ยนี่ใครอ่ะ
ไงพ่อดม กลับเหรอกลับเหรอ
เพลงนี้ดีกว่าเหมาะมากเลย พี่เล้งมักจะให้เฮงแน่นอนชื่อเพลงเนี่ย ไม่ต้องพูด
เงียบปากไปเงียบปากไป เงียบปากไปใช้บ่อย
ไม่ยินเหมือนน้องพี่เล้งพูดว่ากะหรี่เลยนะอย่าง
กินกินกินไม่ได้กะหรี่
กูสู้ไม่ไหวนะกูถอย
เชี่ยโดนไป72
เฮ้ย ไอเวนนี่แม่ง
เฮ้ยเมื่อกี้ เจ้าวิ
กูไปเลย
นี่ร้องเยอะอ่ะ
มันร้องได้แค่เนี้ย เออโอ้โหห่วยเอ้ย ทีมเฮี้ยนี่เป็นเฮี้ยอะไรชอบยืนดักวะแบบไม่ทำอะไรอ่ะยืนดักเฉยๆอ่ะ เองทำอะไรอ่ะ
One enemy remaining.
สวย
มาคู่มา
พี่ลิงต้องเข้าแล้วครับ
อยู่ ซ้ายวัด
กระตุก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 
ที่พี่รองขวา
One enemy remaining. Spike down B.
โอ้ยเห็นภาพพี่ไหมไป
โยนหลุมมันเล่นเป็น
One enemy remaining.
เฮ้ย พีโอนี่เป็นไปได้
มาแล้วช่วยหน่อยเร็ว โอ้ยเหี้ย
เฮียเอ้ย
One enemy remaining.
เฮียเอ้ยน่ากู
โยนตัวเดียวข้างบนที่ไม่โดนเลย
พี่บอสฮิว
การติก็ไม่กล้าเปลือง
พี่ไปกู้นะ
โอ้ยอยู่ในทาวเวอร์
ได้
คิมมี่กู้
หน้าด้านอยู่แล้วล่ะไอ้เหี้ยคนสี่คนไอ้เหี้ย
หน้าด้าน
แห่เราต้องแห่ก่อนนะ รถแห่รถแห่ มันไอเฮงมันไม่เล่นเลสแล้วแหละน่าจะเข้าพร้อมกันได้อยู่
แบตหมดแล้ว
ชอบอ่ะ จริงจริง
กูเล่นเละมาตลอด
เจ็บแป๊บแล้วเขาไปเล่นต่อแต่ว่าไม่ลง
คือมันมีทั้งข้อดีข้อเสียเว้ยอย่างแรกก็คือ มันไปไวเกินไปแล้วคนอื่นตามไม่ทันอย่างที่สองก็คือแม่งไอ้เหี้ยบางทีแม่งใช้ระเบิดแล้วคนอื่นเด้งกลับหลังอ่ะคนไม่ได้เดินไปข้างหน้าด้วย
ไม่ได้อยู่ห้องน้ำ
ขวานะตรงขวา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 
ไม่มี
ซ้ายอยู่ในซ้ายอยู่ในซ้าย เออ
แล้วบอมอยู่กับใครวะเนี่ย
กับพี่
มองอยู่กับพี่โอนี่ไง
แจ๋ว
อุ้ยเหี้ยเอ้ยเจ็บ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 หมดเลยเจ็บหมดเลย
พี่เล้งทำไมพี่เล้งไม่วางน้ำแข็งก่อน
สวย
ไม่ต้องละ
ระวังระวังไอ้เหี้ยนั่นมันวางมันจะวางแบบเอายอมแพ้แล้ว
เอาซีซีว่ะ
เออมึงก้มกราบเล้งไปเลยสัตว์มึงอยู่ใต้ตีนเล้งไอ้เหี้ย
พี่ก้มกราบผมไม่เท่าไหร่พี่แต่ผมอยากจะขอร้องให้เขามีใจ
ผมไม่ได้ร้อนขนาดนั้นเว้ย
พี่เล็กพี่เล็กไม่มีอะไรเลยพี่ไม่มีอะไรเลย
ได้บิมว่ะ
บี
กี่อันเนี่ย
บี
มายับเลย เอมายับเลย โอ้มันโดนแฟดรัวๆเลยมันโดนแฟดกันเองถอยถอยก่อนคิมิ
ดู A short ให้อยู่
ข้างบนคิม
ไม่ใครมา A short กับผม
กูฮิวจนกูไม่รู้จะฮิวมึงไงแล้วคิม
เฮ้ยเฮ้ย A short
มันโยกแล้ว
พี่นำหน่อยดิ
ได้
ยกแล้วยกแล้ว
ไม่โดนสักตัวโดนอย่างละนิดอย่างละหน่อย <laughs> ไงใจสู้
เปลี่ยนปืนอีกเหรอ เอออ๋อ
โอ้ยเหี้ยเอ้ยอยู่ตรงนี้อีก
สวย ไม่ออกนะพี่ ไม่ออกไม่ออกไม่ออกห้ามออก
ไม่หลุดเลยเหรอวะฮัลโหล
เสร็จแล้วเหรอ
เสร็จแล้ว
ข้างรูอยู่ข้างรูอยู่ข้างรู
เหี้ยไม่มีเกาะโอ้ย ระวังระวังเลยนะ
เออ ทำไมมึงแม่นจังวะไอ้เหี้ย
เฮ้ย
มันนัดเดียวตลอดเลยอะ
เหี้ยมันเห็น
สวยพี่
โอ้
เนี่ยไอ้เหี้ยเนี่ยแม่นจัดเลย
เล่นดี
30 seconds left. Spike down B. One enemy remaining.
โดน
เกือบแล้วกู ลากเป้าไม่ขึ้น
ขนาดกูบอกว่าแฟดโดนนะน่ะเชี่ย
ลากเป้าไม่ขึ้นไม่ใช่อะไรพี่ลองหน่อยพี่
โดนอีกแล้วว่ะ รอบนี้มันยัดว่ะเลน่ายัด
อันนี้เยอะจริง อันนี้ยัดจริงอันนี้ยัดจริง
ต้องเข้าแล้วต้องเข้าแล้วมันเข้าแล้ว กลัวหลังวะ
เออนกไข่เดี๋ยวโอ้
โอ้ยโดนข้างๆนึกว่าลงมาทุกคนแล้ว
โอ้ยเหี้ย อดเอ็ดไอ้เหี้ยเอ้ย
อดเอ็ดไอ้เบีย
เห็นไอพีมันยิงอ้าวไม่เอ็ดแล้วดิกูเอาด้วย
ยอมแพ้เลยอ่ะ วันนี้เจออะไรเนี่ย เหี้ยนี่ก็
ด่าเขาไป ชนะมึงยังด่าเลยโคตรเหี้ยเลยเด็กเหี้ย
ไอ้นั่นมันคนไทยหมดเลยได้พีสัตว์
ต้องแรงแล้วป่ะขนาดเนี้ย